จ้าก็ขอขอบคุณเมื่อวานเลขฮานอย แตกไปสามน้อยเนาะจ้า ก็คือสีโชคคือสีมานทุกๆคน เอฟ ซี ที่หูจักยาทั่วประเทศไทย บ่ว่าแต่หน่อยบ่ว่าแต่ลาวก็ คือสิได้ทุกคนจ้า ย่าก็ขอขอบพระคุณ ลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัย ย่าได้สะสมเสบียงบุญแล้วบัดนี้ย่าสิได้ เขียนรายชื่อไว้ ตอนย่าสิได้เดินทาง ไปทำบุญแล้วก็ไป ติดไอ้ โคมไฟไฟโซลาร์เซลล์กับไอ้ เอ่อไปไปซอยปูไส้หน่อยก็คือไอ้เฮ็ดอิหยังเฮ็ดไอ้หอระฆังจ้ะ บัดนี้ย่าก็สิได้เดินทางวันที่ห้าจ้ะก็ได้บอกบุญหลายๆคนมาก็คงจะรู้ คือตอนนี้ย่ากำลังสะสมลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยมาก็คือ ทุกคนที่ ที่คิดฮอดคิดถึงเป็นสะพานบุญนำย่า ก็ขอให้รัฐบาลไทยก็ขอให้ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่มื้อนี้ก็ขอให้แตก สามน้อยเนาะเอาจากสามน้อยก็พอ มื้อนี้ย่าก็ขอ จบไลฟ์สด เพียงเท่านี้แล้วก็คลิป ที่ย่าออกแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ ให้ญาติพี่น้องทุกๆคนที่หูจักยาก็ขอให้รวยๆทุกคนบ่ให้มีความทุกข์ความลำบาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็อย่ามาเบียดเบียนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุข ขอให้เฮ็ดดีทำดีแล้วให้เจริญรุ่งเรืองไปภาคหน้าขอเจริญบุญเจริญธรรม พ่อพ่อแม่แม่ลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ย่าจะไปสร้างบุญบารมีให้ลูกทุกคน สิ่งที่เราทำมาเราไม่เสีย เราจะได้ ทุนคุณทรัพย์ เราจะมีเก็บมีอ้อมเราจะได้ใช้หนี้ใช้สินทุกบาททุกสตางค์ย่าขออวยพรให้ทุกคนจงโชคดีมั่งคั่งในชีวิตของตัวเองขอเจริญบุญจ้าสาธุจ้า คือวันนี้เลขฮานอย วันนี้ย่าชอบ หกสี่ หกศูนย์ สามแปดแล้วก็สามหนึ่งอันนี้คือตัวเด่นนะ อย่าบอกว่าหลายตัว ถ้าเราไม่เล่นตัวนี้ หรือว่าจะเอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้มันคือตัวรองก็คือ เก้าสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งแปด อันนี้คือตัวกั้นตัวรองจ้ะ ตัวเด่นก็คือ หกสี่ หกศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง ทีนี้ตัว สามตัวก็คือ ตัวเด่นที่ย่าชอบก็คือ ห้าหกสี่ แล้วก็ ศูนย์สี่หก ตัวรองก็คือ หกห้าศูนย์ อันนี้คือตัวกั้น ตัวเด่นก็คือ ห้าหกสี่ แล้วก็ ศูนย์ สี่หก จ้ะ ก็ขอให้แตกสามตัว ขอให้ลูกหลานทุกคนที่อนุโมทนาบุญ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวย ขอให้โชคดี ขอให้ได้ทั้งหน่อยทั้งลาว อ๋อไม่ใช่ ขอให้ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะ ก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีมั่งคั่ง ขอให้เจริญบุญเจริญธรรม ที่อนุโมทนาบุญ มากับย่าแล้วก็ขอให้ ประสบแต่ความโชคดีมีความสุข ภัยวิบัติต่างๆ ก็ขอให้ ลดละ ขอให้มีแต่สิ่งดีมาในชีวิตของตัวเอง สุดท้ายนี้ย่าขอขอให้ ลูกหลานของย่าทุกคน ด้วยใช้ปัญญา ปัญญาธรรมก็คือทำอะไรก็ทำให้มีสติ ซื้อให้เป็นเราก็ต้องมีสตังค์ จ้ะ ย่าขอขอบคุณที่โอนปัจตุปัจจัยมาร่วมสร้างบุญบารมีก็คือหอระฆัง แล้วก็ โคมไฟที่ย่าเคยซูมให้ดูหลายครั้งแล้วจ้ะ ทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยววันที่ห้าย่าจะได้เดินทางแล้วก็จะไปถ่ายทำให้ดูว่าทุกบาททุกสตางค์ ที่ลูกหลานที่อนุโมทนาบุญมากับย่า ย่าจะ ถ่ายทำให้ดูว่าเราทำจริงไหม เราพูดโกหกไหมก็ขอให้ลูกหลานทุกคน จงรอดูวันที่ย่าเดินทางจ้ะ สาธุสาธุจ้ะขอให้โชคดีมีความสุขขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังจ้ะสาธุ